สวัสดีค่ะพวกเราทั้ง
สวัสดีค่ะ
3 คนนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จะมานำเสนอโครงงาน เทียนหอมอโรมาจากกากกาแฟ ซึ่งมีคณะผู้จัดทำดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวชัญญาเพิ่มสุข
ดิฉันนางสาวรวงข้าวอาจหมา
และดิฉันนางสาวอภิรชยาแก้วเกิด
ค่ะและที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันนะคะมีการบริโภคกาแฟเป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งกาแฟกระป๋อง กาแฟผง กาแฟโบราณ และกาแฟสด หรือเรียกอีกชื่อว่ากาแฟจากเครื่องเอสเพรสโซ่ค่ะ กาแฟที่ได้จากเครื่องจะแยกกากกาแฟออกมา ซึ่งคนในปัจจุบันเนี่ยยังไม่รู้ว่าคุณสมบัติของกากกาแฟเนี่ยคืออะไร แต่ในปัจจุบันนะคะ กากกาแฟเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเลยค่ะ เช่น การดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ สครับผิว ช่วยกระตุ้นให้เส้นเลือดขยายตัวเพื่อสูบฉีดเลือดค่ะ และยังสามารถทำเป็นเทียนเป็นของตกแต่งได้ และทำให้บรรยากาศผ่อนคลายไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อช่วยลดต้นทุนในการซื้อน้ำมันตะเกียงและน้ำมันก๊าซ 2. เพื่อนำกากกาแฟที่เหลือทิ้งมาแปรรูปให้เกิดมูลค่า 3. ลดปริมาณขยะ ตัวแปรในการศึกษา การแปรรูปกากกาแฟที่เหลือทิ้งทำให้เกิดมูลค่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้ และเทียนหอมอโรมาจากกากกาแฟช่วยลดปัญหากลิ่นอับภายในห้อง ประโยชน์ที่จะได้รับ สร้างความรู้สึกและใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งสามารถใช้ประดับตกแต่งได้ ได้ผลิตภัณฑ์เทียนหอมจากกากกาแฟเพื่อบำบัดความเครียด และสามารถประยุกต์ใช้ทำให้กากกาแฟเกิดประโยชน์ วัสดุอุปกรณ์ พาราฟีน ไส้เทียน น้ำมันหอม หม้อ กะละมังสแตนเลส ถาดสี่เหลี่ยมทนความร้อน มีดใหญ่ ทัพพี และกรรไกร
ขอบเขตการศึกษา ขอบเขตพื้นที่จัดทำโครงงาน ห้องปฏิบัติการโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ขอบเขตประชากร สมาชิกภายในกลุ่ม ขอบเขตระยะเวลา วันที่ 5 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 25 มกราคม 2568 วิธีดำเนินการ ขั้นตอนการทำเทียน 1. เราจะนำพาราฟีนใส่ลงไปในหม้อ ตั้งไฟอ่อนๆ และหลังจากนั้นที่พาราฟีนละลายจนหมด เราจะนำกากกาแฟ 10 ช้อนโต๊ะ เทลงไป คนผสมกันให้เรียบร้อย และทำการปิดเตาแก๊ส รอจนกว่าฟองอากาศจะหมด ขั้นตอนการหลอมเทียน หลังจากที่ฟองอากาศหมดแล้ว เราจะนำไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ รอไว้ 10 นาที หลังจากนั้นทำการใส่ไส้เทียน และพักไว้อีก 30 นาที และนำออกจากแม่พิมพ์ สรุปและอธิบายผลจากการทดลองทำเทียนอโรมาจากกากกาแฟ สามารถใช้ทดแทนตะเกียงน้ำมันก๊าซได้ กลิ่นมีความหอม และสามารถวางจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ ข้อจำกัดหรือปัญหาในการจัดทำโครงงาน 1. ไม่มีประสบการณ์ด้านการทำเทียนอโรมา 2. ในการทดลองทำเทียนครั้งแรก ไม่สามารถลดกลิ่นอับได้ ข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา 1. ศึกษาการทำเทียนอโรมาเพิ่มเติม 2. ใส่กากกาแฟเพิ่ม สำหรับการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องเทียนอโรมาจากกากกาแฟ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ